สวัสดีค่ะ ช่องฟอร์จูนแทนคุณ แฟมิลี่ เจ โอ ทู ค่ะ มื้อนี้เนาะจ้ะพามาเบิ่งทุ่งนาสิมาเกี่ยวข้าวค่ะ อันนี้นากับของนี่ล่ะโอ้จ้ะเบิ่งข้าวล่มหมดค่ะข้าวงามหลายข้าวล่มปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไว้เป็นตะเหลือบ่บุนี่ว่าสิสูบน้ำใส่หั้นแหล้วอันใดบ่บุนี่นะคะเด้อข้าวข้าวงามๆเกี่ยวมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องน้ำก็หลายน้ำคือหลายแท้วะหลายบ่นี่น้ำนี่ค่ะข้าวแม่นหมดละค่ะตรงนี้ไร่นี่ตรงนู้นก็แม่นค่ะหนึ่งสองสามสี่ทางพุ่นก็แม่นเสียงปลาบ่ฮึเสียงปลาก็มีนี่ค่ะปลูกต้นไม้ไว้ต้นยางค่ะค่ะปลูกต้นไว้ปลูกไว้ตอนวันที่สิบสองสิงหาจ้ะต้นนี้นี่ก็ใหญ่แล้วต้นมะม่วงต้นไม้ปลูกต้นกล้วยแซมไว้นำค่ะให้มันเลี้ยงกันไว้นี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกนะคะค่ะปลูกนี่ป่ายูคาก็แม่นค่ะอันนี้เป็นนานาตรงนาอยู่โคกค่ะตรงนี้อันนี้ก็เป็นจังหวัดมหาสารคามค่ะที่พี่น้องได้เห็นอยู่นี่จ้ะบ้านของแอดมินเองจ้ะข้าวข้าวงามคักค่ะเบิ่งปีนี้นี่นะคะมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งสวนเอ่อทุ่งนาทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮากำลังสิลงเกี่ยวแล้วค่ะข้าวนี่นะคะมันกำลังเริ่มเริ่มจะลงเกี่ยวข้าวแล้วอันนี้ก็จะมาเกี่ยวมื้อนี้ล่ะค่ะตอนนี้ก็เป็นบ่ายแล้วจะเริ่มเกี่ยวเกี่ยวเสร็จก็จะเอาไปขายค่ะเกี่ยวเสร็จเอาไปขายเลยแต่ว่ามื้อนี้อาจสิบ่ทันได้ขายก็สิเอาไว้รถก่อนมื้ออื่นจั่งสิได้ขายค่ะนี่ล่ะค่ะข้าวก็เหลืองหมดแล้วพอเกี่ยวกันแล้วค่ะพี่น้องอันนี้เป็นนาปีค่ะอยู่นี่จะได้เฮ็ดแค่เทื่อเดียวค่ะเป็นนาปีจะบ่มีน้ำหลายคือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาปังคือเพิ่นเนาะค่ะจะเป็นนาปี ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ข้าวก็พอเกี่ยวแล้ว พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะคะ โอ้ ค่ะ มื้อนี้แอดมินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ช่องฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่ เจ โอ ทู ค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พ้อกันคลิปใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ